สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องเก๋พาปลูกนะคะ เก๋พาปลูก Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการปลูกสลัดนะคะ หรือกรีนโอ๊กนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นเมล็ดเปลือยนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสอนปลูกพื้นฐานนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ไม่เคยลองปลูกนะคะ อยากจะปลูกเป็นปลูกไว้ทานเองนะคะ หรือจะปลูกไว้ขายนะคะ เป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ เก๋พาปลูกนะคะ ก็จะมาพาปลูกกรีนโอ๊กกันนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีเมล็ดนะคะ มีฟองน้ำที่เราก็คือทำให้มันชุ่มน้ำเลยอะค่ะ นี่นะคะ เราเตรียมใส่ในกระบะนะคะ ใส่กระบะแล้ว แล้วก็เราก็จะมีตัวคีบเมล็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นไม้แคะฟันก็ได้นะคะ จิ้มนะคะ จิ้มแล้วก็ค่อยใส่ลงไปในฟองน้ำได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนนะคะ คีบเมล็ดนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นแหลม ส่วนที่เป็นแหลมๆนะคะ เอาขึ้น ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เข้าไปลึกนะคะ โอเค นี่ก็ทำให้ฟองน้ำชุ่มๆน้ำหน่อยนะคะ เราก็จะใส่ในฟองน้ำนะคะ ทุกอันเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะนำเมล็ดใส่ในฟองน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมล็ดก็จะมีความพองขึ้นมาแบบนี้ ไม่ต้องใส่เมล็ดลึกนะคะ พอประมาณครึ่งของเมล็ดนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะนำเมล็ดนะคะที่ใส่ในฟองน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาไว้ในที่มืดแบบนี้นะคะ ทุกๆ2วันนะคะ เราจะต้องนำมาเปิดดูนะคะว่าฟองน้ำนะคะ มีการแห้งไหมนะคะ ถ้าแห้งนะคะ เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของฟองน้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำพลาสติกนะคะคลุมไว้อย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ